ส่องปฏิกิริยาซุปเปอร์บอนหลังแพ้น็อกตะวันฉายชวดกระชากแชมป์โลกวันที่ 25 มกราคม 68 ความเคลื่อนไหวหลังจากที่ซุปเปอร์บอนเทรนทรีนิงแคมป์แพ้น็อกตะวันฉายพีเคแสนชัยไปในยกที่ 2 ในศึก ONE 170 ที่ Impact Arena เมืองทองธานีชวดกระชากเข็มขัดแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทอย่างน่าเสียดาย ทั้งนี้หลังการชกเสร็จสิ้นตะวันฉายรีบเดินเข้ามาก้มกราบซุปเปอร์บอนซึ่งเป็นรุ่นพี่ซึ่งปฏิกิริยาของซุปเปอร์บอนก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆรีบเข้าไปประคองตะวันฉายให้ลุกขึ้นมาก่อนจะเข้าสวมกอดตะวันฉายทันทีแสดงให้เห็นถึงความมีน้ำใจนักกีฬาของทั้งคู่